กำลังกลับครับขับมา test โคราช ขับดีมาก รถเยอะอะไม่งั้นจะเหยียบร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบให้ดู ขับดีมากนิ่งมากมานี่ เติมไปน้ำมันมีประมาณเนี้ยแหละเติมไปอีกเจ็ดร้อย มาถึง ก็ น้ำมันมาเจ็ดร้อยไปกลับได้อยู่ประมาณพันสี่ ก็ไม่แพงนะมาเจ็ดร้อยเนี่ย ถือว่าประหยัดมาก คันก่อนผมมานี่ พันหนึ่งหมดพันเลย เบนซินอันนั้น มิตซู วันนี้ขับนิ่งมาก แอร์นี่แบบเปิดแรงไม่ได้เลย หนาวจัดต้องแบบ ขีดสองขีดพอแรงกว่านั้นไม่ไหวหนาว แอร์เย็นมากขับดีมากช่วงล่างดีมากนิ่งมากเหยียบร้อยสี่นี่ ร้อยสามร้อยสี่ นิ่งๆเหมือนช้าๆเลยแหละ อันเนี้ย คุยคุยสบายๆเนี่ยร้อยยี่แล้ว เห็นไหมร้อยยี่ เพิ่มอีกนิดนึงก็ร้อยสามร้อยสี่ นิ่งมาก แต่อันนี้มีรถเยอะก็อย่าไปเหยียบอย่าทะลึ่ง เดี๋ยวหลุดขึ้นมาก็ ฟันแตก <coughs> อ่ะฮะนี่กำลังกลับจาก โคราช ขับดีฮะ ก็รีวิวเดี๋ยวจะไปบอกหน้างานก็จะไม่เชื่อว่าเฮ้ยจริงเหรอไป test โคราชไม่มีความร้อนนะฮะ ความร้อนไม่มีเกิดความร้อนไม่ขึ้นความร้อนนี่เกือบกลางความร้อนด้านซ้ายนะฮะ เกือบกลางเออต้องพูดเรื่องนี้ด้วยว่าไม่มี heat เกียร์เกอร์ smooth นิ่ม เกียร์เกอร์ smooth นิ่มดีมากช่วงล่างดีมาก เข้าไร่ไปด้วยขับเคลื่อนสี่ล้อนี่สบายเลยตะกุยสบายเข้าไร่ขึ้นนงขึ้นเนินนิ่งกิ๊บ ดีมาก ดีมากดีมากดีมากเดี๋ยวหาป้ายกลับกรุงเทพหรือป้ายกิโลก่อน จะถ่ายให้ อืมป้ายกิโลก็หายาก เออนี่ก็โลอ่ะ หนึ่งหนึ่งสี่อะไรเนี่ยหมายเลขถนนเหรอ นี่ อากาศดีมากครับโคราชเมื่อคืนยี่สิบองศา หนาวกว่าแอร์อีก แล้วกลับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นิ่งๆครับ นี่ร้อยร้อยยี่ รถเยอะก็เลยขับชิวๆ โอเคนะฮะมา test ให้แล้วสบายใจได้ถ้ามาโคราชไปกลับห้าร้อยกว่าโลหกร้อยโล เกียร์ดีความร้อนไม่ขึ้นไม่ heat ขับดี นิ่งๆขับแล้วรู้สึกว่า ช้า แต่เร็วนี่ถือว่าผ่าน นะยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยตัวนี้เป็นตัว Chevrolet Captiva ลืมบอกไปนะคันนี้เป็น Chevrolet Captiva ดีเซลเราขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทมีลงในคลิปอื่นใน TikTok นะครับ ขอบคุณ TikTok ด้วยขอบคุณชาวระยองปลวกแดงด้วยนะฮะ ขอบคุณพี่น้องระยองปลวกแดงที่ให้การสนับสนุน ซื้อไปหลายคันแล้วฮะ ชอบเขาบอกเลยว่าไม่เชื่อหรอกมีจริงเหรอไม่ต้องจ่ายอะไรเลยถามได้เดี๋ยวพี่เขาถ้าพี่เขาดูคลิป TikTok อันนี้นะฮะแกจะแกจะช่วยมาตอบคอมเมนต์ให้เลยว่าแกเอาไปอ่ะผ่อนเดือนละ สามพันสองร้อย เป็นฟีต้าสีขาวนะฮะ พี่ผู้หญิงทำงานอยู่ที่ที่ระยองนั่นแหละ ไม่เชื่อว่ามันจะผ่อน สามพันสองร้อย จริงเหรอมาถึงปุ๊บผมเรียกไฟแนนซ์มาเลยกดเครื่องคิดเลขให้ดูเลย ไปสามพันสองร้อยกลับบ้านไม่ต้องจ่ายอะไรเลย แกอุตส่าห์มาไกลไงลูกค้าคนไหนนะฮะถ้ามาไกลๆนะผมเก็บเงินจองเลยคืนเงินจองนะ เออเพราะว่าเพราะว่ามาไกลช่วยค่าเดินทางนะฮะ อีกคันนึงก็เป็นเฟต้าสีเทาแกก็ไม่เชื่อก็เลยให้แกมารับรถเองผมจ่ายค่าประกันให้เลย สามพันห้าร้อย บอกว่าเนี่ยผมจ้างเดินทางมาเอารถนะ เซ็นนะผมเซ็นให้ได้แต่วันรับรถต้องมาเอาเองมาดูรถเองเดี๋ยวผมจ้างเลย สามพันห้าร้อย จ่ายค่าประกันให้เลยไม่เก็บลูกค้า <coughs> จริงๆแล้วก็ พูดให้ฟังกันแหละแต่จริงๆก็ไม่ได้เก็บหรอกแต่ก็ต้องยกตัวอย่างว่าเออเราก็ออกให้นะ ติดแบ็คลิสต์ไม่ต้องนะครับติดแบ็คลิสต์ไม่ต้องไม่ได้จริงๆติดแบ็คลิสต์ไม่ได้นะฮะคาดไว้ให้แล้วนะฮะกรุณาอ่านให้หน่อยยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีนะครับ